วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะอุ้ยช้างปวดอึหรือเปล่า พามาชมน้องช้างน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้น้องช้างมาร่วมบุญนะคะ มาร่วมบุญตักบาตรนะคะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ เขาจะมีกิจกรรมทุกๆวันเสาร์ อันนี้จะเป็นน้องควานช้างนะคะแหมน้องๆตัวเล็กๆเป็นเป็นเด็ก เด็กที่เขาอยู่กับพ่อแม่และพ่อแม่ที่เป็นควานช้างนะคะ วันหยุดเขาก็จะมาช่วยนะคะ ช่วยดูช้างนะคะ น่ารักมากเลย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ น้องคะอันอันนี้น้องน้องตัวผู้หรือตัวเมียคะ ตัวเมียใช่ที่เราเจอที่เทคโนปะ ใช่ใช่น้องที่เจอเจอที่เทคโนไหมไอ้ที่หน้าตลาดน้ำไหม อ๋ออันนี้น้องอะไรนะลืมอ่ะ น้องขวัญอู้น้องขวัญค่ะน้องขวัญน่ารักมากเลยแล้วก็มีน้องฟ้าใสเนาะ โอ้ฟ้าใส น้องขวัญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องขวัญนี่น้องขวัญนะคะที่เราเจอที่ตลาดน้ำนะคะวันนี้น้องขวัญมาร่วมงานบุญนะคะตักบาตรกับช้างนะคะ ที่ ศาหน้าศาลากลางหลังเก่านะคะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะนี่น้องขวัญนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย จะกลับแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ